จะบอกว่าเป็นการตลาดก็ได้ถ้าเป็นการตลาดก็เข้าเป้าแล้วขายได้แล้วนะครับแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นที่เป็นข้อผูกมัดต่อ พรรคพลังประชารัฐซึ่งยังไม่ถึงเวลาและก็ยังมีกลไกที่ผมนำเรียนอยู่แล้วว่ามันมีกลไกที่เรายังจะต้องประชุมพิจารณาซึ่งยังไม่ถึง
หัวหน้าพรรคว่ายังไงบ้างคะขอคำตอบชัดๆกรณีคุณมิ่งขวัญค่ะ
หัวหน้าพรรคคุยกับ คุยกันนะครับท่านบอกว่ามันยังไม่ถึง ขั้นตอนของการที่จะบอกว่าใครจะมาเป็นอยู่ในลิสต์ของบุคคลที่ถูกเสนอชื่อยังไม่มียังไม่มีขั้นตอนนั้นตอนนี้เราเราอยู่ในวางแผนที่ปวดหัวหนักอยู่พรรคพลังประชารัฐก็คือคนเสนอตัวเข้ามาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในแต่ละเขตนี่บางเขตเจ็ดคนบางเขตห้าคนบางเขตสามคนเราต้องทำ attitude survey หรือทำโพลอยู่เราจะทำยังไงกับบัญชีรายชื่อ party list นะครับและก็ยังอยู่อีกอันหนึ่งก็คือบัญชีรายชื่อผู้เสนอตัวของพรรคเนี่ยนะครับไปเป็นนายกยังไม่ถึงฮะยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นอันนั้นเป็น step ที่สามนะครับแต่ว่าพรรคก็ทำอยู่นะ
ส่วนตัวมองยังไงคะ มองยังไงคะว่าถ้าเสนอคุณมิ่งขวัญเป็น บัญชีรายชื่อนายกเนี่ยค่ะส่วนตัวขายได้ไหมคะในในพื้นที่ภาคใต้อะค่ะ
อันนี้พูดภาคใต้นะ
ค่ะ
พูดภาคใต้นี่ความเห็นส่วนตัวผมไม่ผูกพันกับพรรคนะฮะอันนี้ผมคิดว่าคุณมิ่งขวัญออกมาเมื่อวานก็ดีฮะคุณมิ่งขวัญเป็นเป็นตัวแทนของความคิดของคนรุ่นใหม่แม้ว่าท่านจะเป็นคนรุ่นรุ่นผมรุ่นพี่ผมแต่เป็นรุ่นครูผมแต่ว่าเป็นตัว the ideas หรือความคิดของเขาเนี่ยเป็นความคิดที่ทันสมัยนะครับแต่ว่าสปีดพอเข้ามาปั๊บในในภาคใต้นะครับบอกว่าลุงตู่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เข้ามาอยู่พรรคพลังประชารัฐเพราะไม่มีตู่และตู่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ ในในภาคใต้ผลกระทบจากภาคใต้ผมได้รับความความคิดเห็นของพี่น้องชาวใต้ผ่าน ผ่านไลน์ผ่านสิ่งที่ผมสื่อสารกันอยู่เนี่ยอย่างนี้ไม่ดี นะครับอย่างนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับซึ่งคนที่จะเสนอตัวมาเป็น นายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ จะต้องเป็นคนที่นิ่ม แต่มีบารมีในการบริหารจัดการประเทศ ต้องเอาประเทศอยู่ในท่ามกลางการเชนในท่ามกลางการปฏิรูปของประเทศจะออกมาเอะอะโวยวายแล้วก็ ใส่คนโน้นใส่คนนี้อันนั้นไม่ใช่ธรรมชาติของพรรคพลังประชารัฐธรรมชาติของเราเราต้องการบริหารประเทศเราขับเคลื่อนประเทศเราต้องการระดมความคิดความเห็นรับฟังความคิดความเห็นของพี่น้องทุกภาคส่วนภาคประชาสังคมที่เข้มแข็งภาคอุตสาหกรรมภาคการบริการภาคชาวบ้านภาคคนรากหญ้าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐเราทำผู้คนต่างๆเนี่ยที่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐให้ข้อมูลว่า แถลงอย่างนั้นไม่ได้แถลงอย่างโน้นไม่ได้คนนี้จะเป็นอย่างนี้ยังไม่ได้คนนั้นจะเป็นอย่างโน้นไม่ได้เพราะพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคของพี่น้องประชาชนเราฟังเสียงประชาชนเสร็จก็จะเอาเรื่องความคิดความเห็นของประชาชนความต้องการของประชาชนในเข้าสู่กรรมการบริหารพรรคเข้าสู่กรรมการที่ประชุมสสของพรรคใครจะเป็น ผู้ได้รับการเสนอบัญชีรายชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็ผ่านกลไกนี้ไม่ใช่ผ่านการแถลงข่าวอย่างเช่นเมื่อวานนะครับ
แสดงว่าเมื่อวานนี้เป็นความแค่ความเห็นส่วนตัวของคุณมิ่งมิ่งขวัญคนเดียวใช่ไหมคะไม่เกี่ยวกับพรรค
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับกลไกของการบริหารพรรคซึ่งมีคณะกรรมการบริหารพรรคและ ที่ประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสสซึ่งเราเป็นกลไกที่เราทำกันอยู่แล้วครับอันนั้นก็ถือเป็นเรื่องปกติที่ใครคนหนึ่งเดินทางเข้ามาหาผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคแล้วก็บอกว่าจะทำโน่นจะทำนี่จะทำนั่นซึ่งทุกคนมานะครับปกติบิ๊กเนมเวลาเข้ามาเขาก็จะต้องมีเงื่อนไขเขาก็จะต้องขอโน่นขอนี่แต่ว่าสิ่งที่ขอทั้งหมดอ่ะ ทางกลไกของพรรคซึ่งมีคณะกรรมการบริหารพรรคและกลไกของที่ประชุมของสสก็จะต้องมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ